ใครที่ออมเพิ่มกับกบข 27% หรือว่าออมเยอะๆนะครับอยากให้ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมคิดว่าสำคัญสำหรับคนที่ออมเงินเยอะๆนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกัน ก็สืบเนื่องมาจากว่าในช่วงเมษานะครับต้นเดือนเมษาผมก็มาถามเล่นๆว่าข้าราชการโดนหลอกอะไรมากที่สุดนะครับก็มีคนมาคอมเมนต์หลายเรื่องนะครับประเด็นแรกก็บอกว่ากู้เยอะๆจะไม่โดนไล่ออกนะครับเพราะว่ามีหนี้เยอะเขาไม่ไล่ออกนะครับเพื่อนๆคิดว่าใช่หรือเปล่านะครับหรือก็มีท่านหนึ่งก็บอกว่าไม่มีแล้วบำนาญนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับทีนี้ก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่ผมว่าเฮ้ยมันอาจจะต้องเอามาเป็นประเด็นคุยกันในวันนี้ก็คือ มีคนบอกว่าโดนหลอกว่าเงินที่เราออมเพิ่มไปเราจะออมเพิ่มไปทำไมนะครับตอนนั้นน่ะได้ 12% นะ กฎหมายเพิ่งจะมาแก้มีนานะครับ66นะครับที่จาก 12% นะครับออมเพิ่มได้ไปจนถึง 27% นะครับเพิ่งจะมาแก้มีนา66นะครับ ก็บอกว่าบริหารเองไม่ดีกว่าหรือนะครับหมายความว่า เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาไปบริหารเองดีกว่านะครับเขาบอกว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยเขาออมเพิ่มตั้ง 12% นะครับตั้งแต่ปี 41 ป่านนี้มีเงินเป็นล้านแล้วนะครับผมก็เลยสงสัยว่าเข้าใจไหมครับว่า แสดงว่าเขาไม่ได้ออมเพิ่ม 12% นะครับผมก็เลยมาถามว่าที่ผ่านมา 12% ไปไหนนะครับ 12% ไปไหนเขาก็บอกว่าฟุ่มเฟือยไปเรื่อยครับ แล้วก็เอาไปเคลียร์หนี้ที่ก่อนะครับประมาณนี้ ทีนี้ ก็มีคนหนึ่งที่เขามาคอมเมนต์นะครับซึ่งผมว่าเฮ้ยมันจะได้ประโยชน์มากเลยครับผมก็เลยเอามาขยายความต่อนะครับก็คือคุณ นี่นะครับ ภัทราวีนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย เขาบอกว่า เคยเจอว่าเป็นบ้านะครับตอนออม 12% นะครับ เขาก็บอกว่าเงินเดือนยิ่งน้อยๆอยู่จะออมเพิ่มทำไมนะครับผ่านมา10ปีนะครับ แสดงว่าตอนเงินเดือนน้อยๆเขาออม 12% นะครับแล้วเขาก็สงสัยว่าเขาจะออมไปทำไม แต่ว่าผ่านมา10ปีนะครับมีเงินล้านกว่าแล้ว พี่ๆป้าๆที่ทำรับราชการมาก่อนก็ถามว่าทำไมเยอะนะครับและที่สำคัญเขาก็บอกว่าได้ประโยชน์ทางภาษีเต็มๆเลยนะครับล่าสุดก็ออม 27% นะครับ ดีกว่าเก็บเองบริหารเองนะครับถ้ามีเงินก็ใช้ฟุ่มเฟือยไปเรื่อยนะครับ สู้ออมต่อนับถอยหลังอีก11ปี ก็จะเกษียณประมาณนี้ใช่ไหมนะครับน่าจะหมายถึงเกษียณนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยมาบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าออม 27% เนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้าชินแล้วเนี่ยก็คือให้ไปลองดูบริการ SSF นะครับหรือว่า RMF นะครับ ทีนี้ ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปเราไปดูตัวอย่างหนึ่งอันนี้ก็ไปเจอมานานแล้วนะครับ เพื่อนๆรู้จักคนนี้ไหมนักวิ่งที่เร็วที่สุดอูเซนโบลนะครับ เคยมีข่าวครั้งหนึ่งนะครับว่าอูเซนโบลเนี่ยเขาไปฝากเงิน คือภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับผมก็แปลเป็นถูกๆเขามีการเอาเงินไปฝากนะครับ เงินฝากของเขาเนี่ยลงทุนในหุ้นอะไรของเขาอ่ะ จากเงิน12ล้านปัจจุบันนะครับเหลืออยู่ 12,000 นะครับซึ่งติดลบไป 99% นะครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจบกันยังไงนะครับประเด็นก็คือ อูเซนเนี่ย เขาสันนิษฐานว่าเขาน่าจะไปฝากบริษัทที่ลงทุนในหุ้นหรือสักอย่างนึงครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันขาดทุนหรือมันมีกำไรแต่สุดท้ายนะครับทรัพย์สินมันกลับไปเนี่ยลบ 99% นะครับซึ่งตรงนี้แหละที่อยากจะบอกว่าการที่เรา เอาเงินทั้งหมดนะครับก้อนใหญ่เนี่ย12ล้านเนี่ยไปฝากไว้ที่บริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ย มันแม้ว่ามันจะผลตอบแทนดี อะไรดีนะครับมันก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับหรืออย่างบางคนที่บอกว่า ทำไมแผนทองคำนะครับกบข.ถึงให้ใช้แค่ 10% นะครับซึ่งตรงนี้ต้องเข้าใจนะครับว่ากบข.เนี่ยไม่ได้ไปซื้อทองคำเองเขาไปซื้อผ่านบริษัทที่ไปลงทุนในทองคำ ดังนั้นต่อให้ทองคำดีนะครับ เขาก็ไม่อยากจะลงทุนเกิน 10% เพราะว่าถ้าเกิดบริษัทเนี่ยโอเคราคาทองมันขึ้นก็จริงแต่ข้างในนะครับการบริหารมันแย่นะครับมีการทุจริตโกงหรือว่ามีการไซฟอนเงินเนี่ยอนาคตเนี่ยมันก็จะทำให้บริษัทเนี่ยมันมีแต่ลมมีแต่ยอดเงินแล้วมันก็จะเจ๊งนะครับพอเจ๊งปุ๊บ เราก็จะกำจัดความเสี่ยงของแผนทองคำแค่ 10% เอาล่ะทีนี้กลับมาเข้าเรื่อง ดังนั้นนะครับเราไม่ควรจะเก็บ ไข่ไว้ในใบเดียวตะกร้าใบเดียวที่เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินหลายๆครั้งนะครับผมเองนะครับก็เลยเอาพอร์ตตัวเองมาให้ดูนะครับว่า อันนี้ก็ทำไว้ตอนประมาณปี 256 64 หรือ 65 เนี่ยนะครับผมไม่มั่นใจก็คือมานั่งสรุปอยากให้เพื่อนทุกคนทำนะครับก็คือเอายอดเงินของตัวเองทั้งหมดนะครับ มาขึงเป็นรายการเลยว่า เก็บไว้ที่ไหนเท่าไหร่ยังไงนะครับถ้าจะให้ละเอียดก็คือบอกเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนไปด้วยนะครับท่านจะได้รู้ว่าเฮ้ยสัดส่วนอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็บอกว่าเปอร์เซ็นต์สูงเนี่ย ต้องลงทุนเยอะๆนะครับถึงจะดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะครับก็สัดส่วนน้อยๆถึงจะดีนะครับซึ่งตรงเนี้ย มันคิดในกรณีที่ผลตอบแทนนะมันก็ใช่นะครับแต่ในกรณีที่เป็นความเสี่ยงนะครับ อะไรที่เป็นความเสี่ยงผลตอบแทนสูงๆเนี่ยสัดส่วนจะต้องน้อยนะครับ อะไรที่ผลตอบแทนไม่สูงมากนะครับอาจจะลงทุนได้เยอะหน่อยก็เช่นพวกสินทรัพย์ เสี่ยง เสี่ยงต่ำนะครับพวกเช่นพวกตราสารหนี้ ส่วนผลตอบแทนสูงๆเนี่ยก็จะเป็นหุ้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูในพอร์ตของกบข.แผนหลักนะครับแผนหลักเนี่ยจะเป็นพวกสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยประมาณ 16-18% นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกตราสารหนี้อีกประมาณ 60% นะครับที่เหลือก็เป็นสินทรัพย์อื่นๆนะครับ แต่สำหรับพวกแผนเสี่ยงสูงนะครับพวกแผนหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศสินทรัพย์พวกเนี้ยนะครับแผนเสี่ยงสูงนี่แทบจะ 100% เลยนะครับส่วนพวกตราสารหนี้แทบจะเป็นศูนย์ ไม่ถึง 1% นะครับ อันนี้ก็เป็นการจัดสัดส่วน ทีนี้ผมเองก็เลย จะ มายกตัวอย่างนะครับอย่างพอร์ตของผมเองนะครับพอร์ตเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่า ชีวิตคนหนึ่งชีวิตนะครับหนึ่งคนนะครับเรามีมากกว่ากบข.นะครับ แต่สำหรับใครบางคนที่มีครอบครัวนะครับแต่งงานก็คือคน2คนเนี่ย ถ้าเอาทุกอย่างคน2คนมารวมกันนะครับผมจะขออนุญาตใช้คำว่าพอร์ตชีวิตนะครับ พอร์ตชีวิต เพราะว่าชีวิตเราก็มีตรงนี้แหละแล้วพอร์ตชีวิตของเราอ่ะเราจะนับแค่ชีวิตของเรานะไอ้ที่เป็นของพ่อแม่เนี่ยยังไม่ไปนับนะครับจนกว่าเขาจะโอนมาให้แล้วเป็นของเรานะครับอันนี้เราถึงจะนับ พอร์ตชีวิตเนี่ย อันนี้จะพูดเฉพาะฝั่งสินทรัพย์ นะครับส่วนหนี้สินเนี่ยยังไม่ไปคิดนะครับอันนี้เฉพาะฝั่งสินทรัพย์ ประเด็นก็คือว่า นะครับ เราต้องมานั่งจัด น้ำหนักนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเมื่อเอามาทำภาพนะครับจะเห็นว่าทรัพย์สินที่อยู่ในพวกเสี่ยงต่ำเนี่ย เช่นพวกสหกรณ์นะครับ บัญชีเงินฝากสหกรณ์ฝากธนาคารนะครับ ออมสินทองคำ เมื่อก่อนเนี่ยทองคำผมก็คิดว่ามันเสี่ยงต่ำนะแต่ตอนนี้ราคา 40,000 เนี่ยผมว่ามันเริ่มเสี่ยงสูงแล้วนะครับ พวกเนี้ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ นะครับ 50% นะครับ50 ถึง มันใช่ไหมประมาณ 40-50% นะครับ ส่วนพวกแผนเสี่ยงสูงนะครับเช่นกบข.พอร์ตหุ้นนะครับอันนี้ที่ไปเปิดในตลาดหลักทรัพย์นะครับพอร์ตหุ้น กองทุนรวมนะครับแล้วก็ กองทุนรวมเหมือนกันนะครับแต่อยู่ต่างประเทศลงทุนหุ้นต่างประเทศนะครับอันนี้อันนึง แล้วก็ SSF นะครับแล้วก็มีคริปโตด้วยนะครับพวกแผนพวกเนี้ยก็จะอยู่อีกประมาณ 50-60% นะครับ อันนี้สำหรับ ผู้ชายนะครับวัย 40 ปีนะครับ40 ปีนะพอจะอย่างนี้ ทีนี้เห็นไหมครับว่า สิ่งที่อยากจะให้ดูนะครับก็คือ ในส่วนที่เป็นของกบข.ครับกบข.เนี่ย มีอยู่ประมาณ 20% นะครับดังนั้น สำหรับใครที่ออมเพิ่มไปเยอะๆเมื่อเงินท่านเยอะๆนะครับแล้วท่านมีแต่กบข.อย่างเดียวท่านต้องเข้าใจว่าเผื่อวันหนึ่งมันมีปัญหาเนี่ย มันอาจจะ ไม่เหมาะสมนะครับดังนั้นผมก็ตั้งใจแล้วครับว่ากบขเนี่ยเต็มที่นะครับคือสูงสุดไม่เกิน 40% เนี่ยจะต้องไม่ออมกบขละจะต้องไปใช้ตัวอื่นนะครับเช่น กองทุนรวมต่างประเทศนะครับหรือว่าฝากสหกรณ์ อันนี้ก็ต้องดูความเหมาะสมต่อๆไปนะครับ ทีนี้ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับว่าเมื่อออมไปนานๆนะครับสิ่งที่เรา มีมากขึ้นมากขึ้นนะครับก็คือ ต้องจัดสินทรัพย์ให้ดีนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ส่งต่อความรู้ดีๆให้กับคนที่ท่านปรารถนาดีด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับก็อยากจะบอกว่าทุกคนนะครับเวลาจะเลือกลงทุนจัดสัดส่วนนู่นนี่นั่นมีปัญหากันทุกคนนะครับแต่อย่างน้อยถ้าท่านเป็นคนที่มีปัญหา จากการลงทุนเพราะท่านเป็นคนที่มีเงินเหลือจากการออมนะครับอันเนี้ยปัญหาท่านจะน้อยมากแต่ถ้าเกิดใครที่ ใช้เงินนะครับที่เป็นกู้ยืมเงินมาหรือว่าเงินที่จำเป็นจะต้องใช้แต่เอามาลงทุนก่อนหวังผลตอบแทนอันนี้ท่านระวังจะมีปัญหาคูณ2นะครับยังไงก็ดูด้วยนะ